ใส่แต่งตัวเก่งมากเราเนี่ยในตู้เสื้อผ้าเนี่ยมีกี่ตู้
ขอบคุณค่ะ ไม่ได้มีเป็นตู้ค่ะเขื่อนทำเป็นแบบเหมือนที่แขวนเป็นเป็นราวอย่างเงี้ยครับ
เป็นห้องเลย
ใช่แล้วก็แขวนเอาครับ
มีกี่ชุด
โอ้จริงๆมีหลายชุดนะแต่ก็ไม่ได้อยู่กับเรานานเพราะบางทีเขื่อนใส่เสร็จเขื่อนก็แบ่งให้คุณแม่ใส่แบ่งให้แม่นมใส่แล้วบางทีก็ให้แบบบางคน
ฮะ
direct มาใน Instagram ว่าชอบชุดนี้จังอย่างเงี้ยครับเขื่อนก็ส่งไปให้ครับผม
ฮะเราไม่รู้จักเขาเลยอ่ะเขาชอบชุดนี้จังเขื่อนก็ให้เลยเหรอลูก
ใช่ก็เขาอยากเขาแบบเขาบอกว่าเออสวยแบบหนูอยากได้หนูยังเรียนหนังสืออยู่อย่างเงี้ยครับแล้วก็แบ่งกัน
โอ้โห
เราแบ่งปันครับแชร์ sharing is caring
โอ้โห แม่กลับไปนิดนึง
<laughs> ได้ค่ะยินดีค่ะ
จุดจุดการยอมรับตัวเองมันเรื่องยากมากมันยากตรงไหนอะ
เขื่อนเคยอยู่บอยแบนด์ใช่ไหมคะเขื่อนโตมากับว่าก็บอยแบนด์อ่ะต้องเป็นอย่างนี้เด็กผู้ชายที่หน้าตาประมาณเนี้ยผิวประมาณเนี้ยหน้าตาแบบเนี้ยต้องเป็นแบบเนี้ย
ค่ะ ตอนนั้นเป็นยัง
หนูรู้มาตั้งแต่เด็กว่าแตกต่างแต่ไม่รู้ว่า แอล จี บี ที คืออะไรไม่รู้ว่าเกย์คืออะไรแต่รู้ว่าเราอะแตกต่างมาตลอดแล้วก็รู้สึกว่าไม่ belong ที่ไหนครับผมเพราะฉะนั้นเขื่อนโตมาเขื่อนรู้สึกว่ามีที่ยืน
เราไม่เหมาะกับที่ที่ที่เราไปอยู่เลย
ใช่ค่ะก็เลยต้อง
เหรอ
work กับตัวเองนั่นแหละว่าเออสุดสุดท้ายแล้วว่าไอ้การยอมรับตัวเองเนี่ยจริงๆแล้วมันเกิดขึ้นจากเราหรือเกิดขึ้นจากที่สังคมกดดันเราครับผม
อืมแล้วมันเกิดขึ้นจากอะไรของเรา
ก็ทำงานกับตัวเองครับผมก็เกิดขึ้นกับว่าเขื่อนสามารถแยกได้แล้วได้มากขึ้นครับทุกวันนี้ว่าอ๋ออันเนี้ยคือความรู้สึกของฉันส่วน part อันเนี้ยเป็นสิ่งที่สังคมบอกว่าฉันต้องทำ
อืมอืม
ในวันที่เขื่อนแยกได้เขื่อนก็สามารถเลือกได้ว่าเขื่อนจะเดินไปทางไหนแล้วการที่เขื่อนเลือกได้แล้วเนี่ยก็แปลว่าเขื่อนก็เลือกที่จะยอมรับแล้วว่าผลที่ดีและไม่ดีจะเกิดขึ้นมันคืออะไรค่ะ
คนหลายๆคนก็แอบนึกในใจหวังในใจอยากมีแฟนแบบเขื่อนอยากอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกยังไงมั่ง
ครับ อืม ค่ะ เขื่อนว่าความรัก relationship การแคร์คนเนี่ยมันมีหลายรูปแบบมากเลยครับพี่คิมเขื่อนว่าที่มีแฟนคลับที่เขามีให้เขื่อนน่ะหลายครั้งก็อาจจะมีบ้างที่คนอยากมีเป็นแฟนเขื่อนแต่หลายๆครั้งอะเขื่อนว่าเขามองเขื่อนในฐานะชื่นชมในฐานะศิลปินเพราะฉะนั้นเขื่อนว่าไม่ว่าเขื่อนจะเป็น gender ไหนหรือเพศไหนเนี่ยความชื่นชมนั้นก็ยังอยู่ครับผม
โอ้ตอบเหมือนนางงามนะ <laughs> ฉันพาเธอเข้าลงสู่ที่ต่ำไม่ได้เลย เดี๋ยวก่อนพี่เขื่อนมีผู้หญิงเข้ามาจีบแล้วมั้งไหมตอนอยู่ที่เคโอติก
ครับ การที่มีคนมาชอบเราเขื่อนไม่สามารถ
อาอย่าตอบให้ตรงคำถาม
ตอบตอบตรงค่ะตอบตรงเขาจะบอกว่าการที่มนุษย์นะเรามีเซ็กส์ฮอร์โมนการที่เราไปชอบใครหรือเรามีเซ็กส์ฮอร์โมนค่อนข้างสูงกว่าใครเนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลกเรามีสิทธิ์ที่จะชอบ
เออ
แต่การที่เราสื่อออกมาแล้วเขายอมรับหรือเปล่าเนี่ยอาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งเพราะฉะนั้นตอบคำถามพี่คิมคนมาจีบมาชอบไหมมีค่ะแต่เขื่อนอาจจะแบบให้ไม่ได้จริงๆหรือตอบรับไม่ได้จริงๆก็ในวันที่เปิดตัวไม่ได้เขื่อนก็จะบอกว่าเออแบบเขื่อนไม่สะดวกนะเราเป็นเพื่อน
อืม เราให้ไม่ได้จริงๆเราพูดกับเขาว่าไง ผู้ชายเหรอหรือผู้หญิงที่ที่พูดถึง
ทั้งทั้งสองแบบเลยค่ะ
อ่ะถ้าผู้หญิงมาเรามีกูจะบอกมึงว่ากูกูไม่ชอบผู้หญิง
ไม่ค่ะก็กลายเป็นเพื่อนไปเลยแล้ววันหนึ่งเขาก็จะค่อยๆเรียนรู้เองว่าเออว่า friendship ความแคร์ที่เขื่อนมีให้เนี่ยมัน transcend มันนอกเหนือกับความใคร่ไปแล้วมันมากกว่าการแบบอย่างเงี้ยค่ะ
ตายหนูจิตหนูสูงมากเลยลูก
ไม่สูงพี่คิมไม่สูงไม่สูง
แม่แม่ยังไปไม่ไกลเลยแม่จะเซ็กอย่างเดียวเลยถ้าช่วงกันขนาดนั้นแล้วแล้วแม่เราหรือเนี่ย
พี่คิม แล้วเขื่อนจะบอกอะไรให้ด้วยเขื่อนอะเป็น asexual ด้วยเรื่องเพศสัมพันธ์เป็นเรื่องที่แบบถ้าเขื่อนมีแฟนแล้วเขื่อนไปเดทการไปดูหนังกินหมูกระทะกับมีเซ็กส์เนี่ยสำหรับเขื่อนอะดูหนังกับหมูกระทะตื่นเต้นกว่าเซ็กส์อีกสักค่ะ
เออถ้าเป็นรุ่นแม่ขอข้างหลังก่อนได้ไหม
<laughs> แปลว่าถ้าเกิด
แล้วสั่งพิซซ่ามากินหลังจากนั้นแล้ว
ถ้าเกิดพร้อมแบบ